สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเรานะคะ ทุกๆประเทศเลยนะคะ รวมถึงคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปเนาะ ฝนตกค่ะ ลงเม็ด ตกทั้งวัน เดี๋ยวตก เดี๋ยวแดด อันนี้ก็ตกไปอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ซาไปหน่อยแล้ว แต่ยังมีปรอยๆอยู่นะคะทุกคน โทรศัพท์จะเปียกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ได้เอาไอ้ตัวกั้นน้ำมาด้วยสิเนี่ยนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่ดราม่าเกี่ยวกับอาจารย์สอนลูกศิษย์นี้เนาะ ก็คือ มายเลิฟเจก็ไปดูมาแล้วแหละเนาะว่าเด็กเขาซนน่ะ ความซนของเด็ก เวลาเล่นหรือทำอะไรผิด แล้วตัวเองเจ็บ มันก็จะร้องไห้ ร้องไห้เป็นธรรมดาของเด็กอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็แล้วแต่แหละ หรือว่าทำผิดถึงไม่เจ็บก็ร้อง เพราะกลัวจะโดน กลัวจะโดนดุ กลัวจะโดนด่า กลัวจะโดนว่า กลัวจะโดนตี ก็ร้อง แต่ในเหตุกรณีของเด็กที่ปีนไอ้ราวบันไดทางขึ้นโรงเรียนนะคะเนาะ แล้วก็ไปติดตรงระหว่างไอ้หัวบันไดกับเสาตึกนะคะ เสาโรงเรียนนะเนาะ ขาก็ค้างอยู่ตรงนั้น อีกขาหนึ่งของเขา เขาก็ยันพื้นไว้นี่แหละค่ะ เขาก็เหยียบถึงพื้น ถึงพื้นปูนอยู่เนาะ ที่เห็นในข่าวนะคะ และคุณครูเขาก็เลยสั่งสอนเด็กนักเรียนของเขาว่า ดื้อและทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง ทางเดินมีให้เดิน ต้องเดินตรงทางเดิน อย่ามาปีนแบบนี้อีก เพราะมันอันตราย ก็ว่าไปแหละ สั่งสอนเด็กเนาะ เด็กๆนักเรียนจะทำแบบนี้ไหม ต้องดูนี้เป็นตัวอย่างนะ ห้ามทำ มีบันไดต้องเดิน ครูเขาก็จะสั่งสอนเด็กนักเรียนแบบนี้เนาะ แล้วมันก็เลยมีดราม่าเกิดขึ้นนั่นแหละว่า ทำไมครูไม่เอาเด็กลงมาก่อนแล้วค่อยสั่งสอน ก็คือหมายความว่า เด็กเขาร้องว่าเจ็บ เจ็บ เจ็บ ทำไมครูไม่เอาลงมาก่อน คือในที่เกิดเหตุนะ เด็กทุกคนก็จะเจ็บมากน้อย ก็คือมันมีความเจ็บของตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าลูดลงมาแล้วก็ลงถึงพื้นไม่ได้ แต่ขาเด็กก็ยังถึงพื้นอยู่ แล้วก็เด็กก็ร้องไห้นี่แหละค่ะ แล้วก็เห็นครูสามท่านเนาะที่มาทำคลิปทำไลฟ์ถ่ายออกมาให้โซเชียลได้เห็นนี่แหละค่ะเนาะ ในส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว มายเลิฟเจ เนี่ยคนเราคิดเห็นแตกต่างได้ ความคิดเห็นของคนเรา อยู่ที่ นะคะ แต่ละคนจะคิดนั่นแหละค่ะ อันนี้คือมุมมองของ มายเลิฟเจ เจ ก็คือ เมื่อเด็กเขาดื้อ แล้วครูเขาก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์ตรงนี้ มันไม่ได้เป็นอันตรายถึงแก่ เด็กมากมาย ก็คือรู้ว่าเจ็บ แต่อยากจะสอนลูกศิษย์เขาว่า การกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ มันเป็นการกระทำที่ผิด ไม่ควรจะทำ ไม่ควรจะทำเป็นเยี่ยงอย่างให้เด็กคนอื่นทำตาม แล้วก็สอนลูกศิษย์เด็กคนอื่นด้วยว่าทำแบบนี้ไม่ดี นี่คือการสั่งสอนที่ดี เพราะครูไม่ได้ทำร้ายเด็ก ดูสุนัขมันจะออกมาเห่าสองตัวแล้วนะ <laughs> เพราะอันนี้ก็คือ นะคะ เป็นแนวการสั่งสอนที่ดี ให้เด็กๆรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ถ้าเราจับทุกประเด็นที่การสั่งสอนลูกศิษย์ของคุณครูเนี่ยออกมาเป็นดราม่าออกมามีประเด็นออกมา พูดตำหนิติเตียน คุณครูที่สั่งสอนลูกศิษย์นี่แหละค่ะ ต่อไปในอนาคต ครูที่ไหนจะอยากมาใครที่ไหนจะอยากเรียนมาเป็นครู พอมาเป็นแล้วจะสั่งสอนลูกศิษย์ของตัวเอง ในด้านที่ดี แต่กลับโดนสังคม ด่าว่า นะคะ ไม่ให้เกียรติ อย่าลืมว่าครูเขาไม่ได้ตีเด็กแม้แต่ นิดเดียว กลับกันเขากลับสอนให้เด็กรู้ว่า สิ่งนี้ทำแล้วมันไม่ถูกต้องไม่ควรจะทำต่อไป ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าเมื่อเราทำแล้วมันเจ็บนะ ทีหลังไม่ต้องทำ อันนี้คือการสั่งสอนที่ดีของครูที่ควรจะสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา เหมือนปัจจุบันนี้หรือเปล่าที่เราเห็นการสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา นะ อาจารย์บางคนสอนลูกศิษย์ลูกหา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะม.112 เนี่ยเป็น มาตราคือเป็นกฎหมายอาญา ไม่ใช่กฎหมายทางการเมือง นะคะ อาจารย์หรือครู บางคนยังสอนลูกศิษย์ตัวเองว่าเป็นกฎหมาย การแกล้งทางการเมืองจากความคิดเห็นที่แตกต่าง อันนี้คือสอนในด้านผิด กลับกันคนที่สอนลูกศิษย์ ในด้านที่ถูกต้องว่าอันนี้ไม่ควรทำ อันนี้ไม่ดีนะ ทำแล้วมันไม่ดีทำแล้วมันเจ็บอย่าทำอีกเนี่ย คือการสั่งสอนที่ดี นะคะ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้รู้ไงว่านี่คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แต่กลับเอามาถูกโยงว่า ครูทำไม่ถูกต้อง ครูทำไม่ดี ครูเป็นอย่างนั้น ครูเป็นอย่างนี้ อนาคตนะคะ ไม่มีใครอยากจะไปเป็นครูสอนเด็กนักเรียนหรอกค่ะ เพราะไม่มีความคิดของตัวเองที่จะสอนให้เด็กนักเรียนของตัวเองได้มีความคิดที่ดีว่าอะไรถูกอะไรผิดและสอนไม่ได้เนี่ย คงไม่มีใครอยากมาเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนแล้วล่ะ นะคะ อนาคตนะ อย่าลืมว่าสมัยนี้มันสามารถทำงานได้ นะคะ หลายช่องทาง บางคนเป็นครูได้เงินเดือนแค่นี้ พอเขาไปจับงานอย่างอื่นตามโลกโซเชียลเนี่ยเขามีรายได้มากกว่าเงินเดือนที่เป็นครูอีกด้วยซ้ำไป แล้วคิดดูว่า ทุกคนเอาศักดิ์ศรีความเป็นครูของเขาเนี่ยออกมา ย่ำยีทางสังคมเนี่ย ว่าการสอนลูกศิษย์เขาต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ต่อไปถ้าครูทุกคนเขาบอกว่างั้นพ่อแม่สอนลูกศิษย์ที่บ้านเองเลย ไม่มีครูที่จะมาสอนในโรงเรียนแล้ว เพราะครูหันหน้าไปทำอาชีพอื่นเนี่ย แล้วอนาคตน่ะ คน นะคะ หาเช้ากินค่ำจะมีเวลาสอนลูกตัวเองไหมล่ะ แค่การทำมาหากินน่ะ หมดเวลาไปแล้ววันหนึ่งน่ะจะเอาเวลาที่ไหนมาสอนลูก อันนี้ต้องคิดแล้วนะคะ คิดแล้วนะ คะ ให้โอกาสให้สิทธิการดูแลสั่งสอนลูกศิษย์ เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ เขาได้สั่งสอนลูกศิษย์ของเขา นะคะ แล้ว ถ้าใครที่เขาเรียกอะไร ถ้าใครที่ สอนลูกศิษย์ไม่ได้น่ะ เขาจะอยากสอนอีกไหมล่ะ เขาจะอยากมาเป็นครูอีกไหมล่ะ ในเมื่อสอนลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้น่ะ นะคะ ในเมื่อจะสอนลูกศิษย์ลูกหา ก็ถูกตำหนิว่าสอนในด้านแบบนี้ ไม่ดีไม่ควรสอนไม่ควรทำเนี่ย ต่อไปคงไม่มีครูมาสอนเด็กนักเรียนแล้วล่ะ อนาคตนะ อนาคต เพราะคำว่าศักดิ์ศรีของความว่าเป็นครูจะสอนลูกศิษย์ลูกหาไม่มีให้เขาแล้วอะ โลกโซเชียลสอนแทนไปแล้ว ต่อไปก็คงโลกโซเชียลนะสอนแทน ไม่ต้องมีครูอยู่ในโรงเรียนเพื่อสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยเด็กนักเรียน นะคะ เด็กนักเรียนถึงเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ปัจจุบันนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละก็คือ ให้สิทธิความเป็นครูของคุณครูได้อบรมสั่งสอนเด็กๆนักเรียนของเขาค่ะ นะคะ ถ้าครูคนไหนทำร้ายเด็กนักเรียน โอเค อันนี้เราประณามได้เลย นะคะ เราประณามได้เลย เพราะนั่นคือ สั่งสอนไม่ถูกวิธี การที่จะทำร้ายเด็กตีเด็กรังแกเด็กเนี่ยมันไม่ใช่แนวทางที่จะสอนเด็กให้จดจำความดีนะคะ นั่นแหละ เมื่อวันนั้นเจอครูคนไหนทำร้ายเด็กนั่นแหละ วันนั้นควรประณามครูคนนั้นนะคะ เป็นคนๆไปนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ อันนี้คือสะเดา เดี๋ยวจะเก็บสะเดาไปต้ม จิ้มน้ำพริก นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เสียงรถเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ